ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาก็ต้องบอกว่ารถไฟเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่พี่น้องชาวยะลาเนี่ยนิยมจะใช้บริการกัน
ค่ะ
ซึ่งขอพาไปดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟจังหวัดยะลากันหน่อย ซึ่งต้องบอกว่าคึกคักแล้วค่ะเริ่มแล้ว พี่น้องประชาชนนะคะ เริ่มที่จะไปใช้บริการค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้าน ท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ขณะที่รถไฟยะลาเองค่ะ ก็จัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ อย่างที่เห็นกันณขณะนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้เลยค่ะ พี่น้องประชาชนที่ได้จองตั๋วโดยสารรถไฟล่วงหน้าไว้กับทางสถานีรถไฟยะลา เพื่อที่จะเดินทางไปยังกรุงเทพมหานคร หรือเดินทางกลับมายังจังหวัดยะลานะคะก็หอบหิ้วสัมภาระทยอยโดยสารรถไฟกันแล้วค่ะ ซึ่งในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ปีนี้เลยก็จะมีวันหยุดตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2565 ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคม 2566 บางคนค่ะก็ถือโอกาสลางานล่วงหน้าก่อนนะคะสัก 2-3 วันเพื่อที่จะเดินทางลดความหนาแน่นในช่วงที่จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมากค่ะ ส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ทางด้านของนายธาดาบุญเมือง รักษาราชการแทนนายสถานีรถไฟยะลาก็บอกนะคะว่า ตอนนี้ทางรถไฟนะคะทางการรถไฟได้กำชับ เกี่ยวกับการดูแลผู้โดยสารให้ปลอดภัยมากที่สุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการที่สถานีรถไฟต่างๆ หรือบนรถไฟ ช่วงนี้เส้นทางในพื้นที่เสี่ยงภัย 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของสงขลา การรถไฟค่ะก็ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองเส้นทางให้ดูแลตลอดเวลาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ซึ่งในห้วงที่ผ่านมานะคะก็ในพื้นที่ค่ะก็ได้มีการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็ไม่สามารถที่จะให้บริการได้ตลอดทั้งเส้นทางนั้นค่ะตอนนี้รถไฟได้กลับมาเปิดเต็มรูปแบบแล้วตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยพี่น้องประชาชนนั้นก็หันกลับมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นค่ะในขณะที่ช่วงเทศกาลปีใหม่ในปีนี้นะคะผู้ใช้บริการรถไฟค่ะก็ได้มีการจองตั๋วโดยสารรถไฟนะคะล่วงหน้าทั้งขาขึ้นและขาลงจนไปถึงวันที่ 4 และ 5 มกราคม 2566 ค่ะ นอกจากนี้แล้วทางการรถไฟก็ได้มีการพิจารณาเพิ่มขบวนรถไฟเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการสำหรับผู้ที่ใช้บริการของประชาชนนะคะและสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยรถไฟหรือต้องการที่จะสำรองที่นั่งก็สามารถติดต่อได้ที่ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถานีรถไฟต่างๆทั่วประเทศค่ะ